ค่ะวันนี้พบกับครูนะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ก่อนอื่นให้นักเรียนเตรียมหนังสือ2เล่มนี้ขึ้นมานะคะ วันนี้นะคะเราจะทำกิจกรรมที่1ต่อกันในตอนที่2นะคะ ให้นักเรียนเตรียมหนังสือขึ้นมานะคะ เราทำกิจกรรมนี้เพื่อ 1. สังเกตและเปรียบเทียบสมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุแต่ละชนิดนะคะ 2. สังเกตและอธิบายสมบัติการดูดซับน้ำของวัตถุและวัสดุที่ใช้ทำวัตถุนั้นๆนะคะ สำหรับตอนที่2นี้นะคะ สิ่งที่ต้องใช้นะคะก็จะมี กล่องนม แก้วน้ำ น้ำสี กรรไกร และปากคีบค่ะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าทำไมกล่องนมนะคะ จึงใส่นมแล้วไม่รั่วซึม วันนี้นะคะเราจะมาหาคำตอบกันนะคะ ว่าทำไมกล่องนมใส่นมแล้วไม่รั่วซึมนะคะ ให้นักเรียนนะคะหยิบหนังสือแบบฝึกหัดขึ้นมานะคะ เปิดไปที่หน้า 38 นะคะ ให้นักเรียนนะคะ สังเกตกล่องนมทั้งด้านนอกและด้านในนะคะ จากนั้นบันทึกผลการสังเกตกล่องนมลงในหน้าที่ 38 นะคะ เมื่อนักเรียนสังเกตกล่องนมทั้งด้านนอกด้านในเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ ครูจะให้นักเรียนสังเกตการดูดซับน้ำของกล่องนมนะคะ โดยครูหยดน้ำสีนะคะ ที่กล่องนมทั้งด้านนอกและด้านใน ให้นักเรียนบันทึกผลการดูดซับน้ำลงไปในหน้าที่ 38 ด้านล่างนะคะ เมื่อนักเรียนนะคะ บันทึกผลการทำกิจกรรมในหน้าที่ 38 เสร็จแล้วใช่ไหมคะ จากนั้นนะคะ ครูจะให้นักเรียนนะคะ มาพยากรณ์นะคะ และผลการสังเกตการดูดซับน้ำสีของวัสดุที่ใช้ทำกล่องนมนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดไปที่หน้า 39 นะคะ เมื่อเราแกะกล่องนมนะคะ ก็จะได้เป็นพลาสติกกระดาษอลูมิเนียมฟอยล์นะคะทำการตรวจสอบนะคะ ให้นักเรียนเขียนวัสดุที่ใช้ทำกล่องนมและการพยากรณ์นะคะ ว่าถ้าหยดน้ำสีลงบนวัสดุแต่ละชนิดนะคะ ที่ใช้กล่องนม วัสดุใดบ้างจะดูดซับน้ำสีนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ให้นักเรียนบันทึกผลการสังเกตต่อกันในหน้าที่ 39 นะคะ จากการทำกิจกรรมในตอนที่ 2 นะคะ เราจะได้คำตอบว่า เพราะเหตุใดกล่องนมจึงใช้ใส่นมนะคะ แล้วไม่รั่วซึมนะคะ เพราะว่าวัสดุนะคะ บางชนิดดูดซับน้ำได้นะคะ บางชนิดดูดซับน้ำไม่ได้นะคะ แต่เมื่อนำแต่ละชนิดมาประกอบกันนะคะ โดยเรียงชั้นอย่างเหมาะสมจะสามารถบรรจุนมได้โดยไม่ดูดซับนมที่บรรจุไว้นะคะ ดังนั้นนะคะ วันนี้งานของนักเรียนคือทำหน้าที่ 38 และหน้าที่ 39 นะคะ เขียนชื่อให้ชัดเจน ถ่ายรูปส่ง